สวัสดีครับ ผม Crypto Senpai ขออนุญาตพาไปทัวร์ตามล่าหา ใบคราฟของแก๊งอุปกรณ์ MR ที่คู่ควร นะครับเผอิญว่าผมหาแหล่ง drop ได้เท่านี้นะ วันนี้ก็จะมี พาไปดูที่ drop ใบคราฟของปืนเวก้า นะครับ แล้วก็ Mithril Sword แล้วก็ Circlet นะครับ ไอตัว Circlet อะไรที่คาดหัว ครับ แล้วก็มี Platinum Rod ด้วย โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวจะเริ่มจากใบคราฟปืนเวก้านะครับ ให้เราไปที่ Story Mode นะ Chapter 4 ครับ Scene 1 ด่านที่ 9 Battle 9 นะครับ ด่านนี้นะครับ กดดูก่อนก็ได้ว่า drop อะไรบ้าง นี่ ครับใบคราฟปืนเวก้าอยู่ตรงนี้นะ ส่วนอื่นๆก็เป็นผลพลอยได้ของเรา ไปครับ โหดแค่ไหนยังไงไปดูกัน อันนี้พยายามจัดทีมที่แบบว่าเอาตัว damage ใส่ทีมให้เยอะที่สุดอะเท่าที่ผมมีตอนนี้ นะครับ เพราะว่าอยากจะให้ค่าให้เร็ว จบเกมให้เร็วที่สุดนะครับ ตอบมากน้อยเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนนะ นี่ผมปล่อย auto หมดเลย เพื่อจะให้ดูกันด้วยแหละว่า มันเสียเวลานานมากไหมคุ้มค่าหรือเปล่า ที่เราจะเอาไอ้ตั๋ว skip ครับ มากดใช้แทนเวลาที่เราฟาร์ม ลองดูกันได้ ลองพิจารณาดู ส่วนตัวผมเหรอ ความคิดส่วนตัวผมก็คิดว่ากด auto ไปแหละ กดไปเรื่อยๆ ถ้าขี้เกียจก็ค่อยกด ใช้ตั๋ว skip กดเอา โคเมตของอายากะยังไม่แรงนะ เพราะว่าผมยังไม่ค่อยปั้นอายากะสักเท่าไหร่ ตอนนี้มีแต่เอาอายากะไปลงบายแลกไว้ เพื่อเก็บ JP อะครับ ไอตัวทันครีตก็เลิกปั้นไปแล้ว ท้อถอดใจไปซะก่อนไม่ไหว เติมไม่ไหว โอเคจบแล้ว ได้เลยไหมเนี่ย ได้โชว์เลยไหมเนี่ย ไม่มี โอเคครับ ถัดไปนะ ไปด่านต่อไปนะ ผมจะพาไปดูที่ฟาร์มใบคราฟของ Mithril Sword นะครับ เรายังอยู่ที่ chapter 4 นะครับ ไปที่ scene 1เหมือนโอเค ยังอยู่ที่ scene 1ครับ แล้วไปที่ Battle 2 นี่ครับผม กดแว่นขยายดูก่อน นี่ครับ มีโอกาส drop Mithril Saber Crafting นะครับผม ไปครับ ยังคงเป็นทีมเดิม ผมว่ามีตัวปืนอยู่นะ แต่ผมก็ยังชั่งใจอยู่ว่าจะปั้นดีหรือเปล่า แต่ก็ยังคิดว่าน่าจะไม่ปั้น เพราะว่ามันเป็นธาตุสายฟ้าไง มันเป็นธาตุเดียวกับออร์แลนโด ซึ่งพูดเลยว่าถ้าออร์แลนโดเข้ามาไหร่ ผมทุ่มหมดตัวแน่ ทุ่มสุดตัวแหม อย่าพูดทุ่มหมดตัวเลย ฉะนั้นเลยคิดว่าน่าจะคงไม่ได้ปั้นตัวปืนนะ เฟเดริก้า น่าจะไม่ได้ปั้น เก็บวัตถุดิบไว้รอออร์แลนโดเข้า ด่านนี้จะไวหน่อยครับ ยิ่งถ้ามีตัวระยะไกลเยอะๆก็แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ จบ มีไหมมีไหม drop ไหม ไม่มี แล้วแต่ดวงนะครับ ถัดไปครับ เดี๋ยวจะพาไปดูที่ฟาร์มใบคราฟของ Circlet นะครับ อยู่ที่ chapter 4 scene 2 นะครับ scene ที่ 2 Battle ที่ 3 นี่ครับ กดแว่นขยายให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับใบคราฟ Circlet อยู่นี่ ไปครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้วยนะว่าอาวุธ MR อันไหนบ้างอะที่ควรจะไม่ใช่ควรที่คราฟได้ไม่เสียหายอะไรก็คุ้มค่าใช้งานได้อยู่ถ้าเกิดเราอยากจะคราฟที่มาจากเว็บ อัลเทม่า เหมือนเดิมอีกแล้วครับผม ตอนนี้นานนิดนึงทางมันยาวอย่างตัวสเติร์นของผมอะบอกเลยว่าผมคงจะใช้ Mithril Sword นี่แหละ ไม่ไหวแล้วไอ้ดาบทองอะฟาร์มเป็นวันได้มา2ใบท้อครับ พูดเลย ยอมแพ้แล้ว เพราะคิดว่าเป็นไปได้สูงที่อนาคตอะตัวสเติร์นของผมจะถูกแทนด้วยออร์แลนโดไง เดี๋ยวดูก่อนว่ายังไงดี โอเค จบไปอีกหนึ่งครับ มา ไม่มา โอ้ย ได้นี่แทน ได้เม็ดอาชีพแทน อันนี้ drop ยากเหมือนกันนะ ถ้าเจอในร้านค้าก็ซื้อเก็บไว้น่าจะดีนะครับ ผมว่าคุ้มอ่ะ เป็นผมซื้อ ผมเคยฟาร์มหา นานดี ขี้เกียจรอ โอเค Circlet ต่อแล้ว เสร็จแล้วถัดไป Platinum Rod ยังอยู่ที่ Chapter 4 เหมือนเดิม Scene 3 ครับ รอบนี้ นะครับ แล้วก็ไปที่ Battle 6 Head North ครับ นี่ครับ Platinum Rod ของดีคู่สายเวท ไปครับ ด่านนี้น่าจะสัก 3 นาที โอ้ อันนี้น่าจะนานแล้ว ยิงตัวข้างล่างทีเดียวไม่ตาย โอ้โห ป้าเมย์ผมเสียเวลาเดินลงล่างเลย ไม่งั้นปกติป้าเมย์จะเดินล็อกข้างบนไปยิง2ตัวนั้นตายนานแล้วเนี่ย เดินไกลดีนะนินจาเนี่ย โอเค อันนี้เป็นด่านสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ผมหาใบคราฟ drop เจอเท่านี้เอง พยายามหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็ยังหาเพิ่มเติมไม่ค่อยได้ แต่ถ้าเกิดว่าผมได้ข้อมูลเพิ่มเติมเมื่อไหร่อ่ะ เดี๋ยวจะมาแนะนำสถานที่ฟาร์มใบคราฟให้อีกทีหนึ่งนะ ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ฝาก Crypto Senpai Channel ใน YouTube แล้วก็ฝาก Crypto Senpai เพจใน Facebook ด้วยนะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชม รบกวนกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บาย